สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง บ่ายวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็เรียกว่าฝนมาตามนัดในหลายพื้นที่นะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้โดยเฉพาะในโซนทางด้านภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกและก็อีสานตอนล่างเตรียมรับฝนชุดใหญ่นะครับที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามานะครับถ้าดูจากเรดาร์ของทางกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงเที่ยงนี้นะครับแจ้งเตือนภัยในส่วนของท่านผู้ชมที่อยู่โซนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชแล้วก็ต่อเนื่องไปยังตรังและกระบี่นะครับ ฝนชุดใหญ่จ่อเข้ามาถล่มนะครับดูจากเรดาร์ตรงนี้จะเห็นว่ามีกลุ่มกลุ่มฝนชุดใหญ่ที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาอยู่ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็เมื่อเช็คในส่วนของเป็นรายอำเภอนะครับเป็นรายอำเภอนี่นะครับจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนขนาดใหญ่นะครับที่กำลังตกหนักอยู่ตอนนี้อำเภอดอนสักสุราษฎร์ธานีนะครับเฝ้าระวังน้ำท่วมหนักนะครับ อำเภอดอนสักสุราษฎร์ธานีระวังน้ำท่วมหนักฝนกำลังจ่อเข้ามานะครับในช่วงนี้ แล้วก็กาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีนะครับ ดอนสักนี่หนักเลยนะครับท่านผู้ชมมีเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับระวังน้ำท่วมฉับพลันนะครับเช่นเดียวกับอำเภอขนอมนครศรีธรรมราชนะครับแจ้งเตือนเฝ้าระวังด่วนนะครับ อำเภอสิชลนครศรีธรรมราชนะครับอำเภอท่าสาราอำเภอนพิตำนครศรีธรรมราชนะครับอำเภอพิปูนนครศรีธรรมราชพรหมคีรี อำเภอ เมืองนครศรีธรรมราชนะครับอำเภอพระพรหมนครศรีธรรมราชอำเภอลานสกาอำเภอช้างกลางอำเภอฉวางอำเภอทุ่งใหญ่นะครับอำเภอถ้ำพนราอำเภอบางขันอำเภอทุ่งสงนะครับ อำเภอจุฬาภรณ์อำเภอร่อนพิบูลอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอปากพนังอำเภอเชียรใหญ่นะครับอำเภอหัวไทรก็มีฝนเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับเช่นเดียวกับระโนดสงขลาโซนนี้แต่ที่หนักสุดตอนนี้ต้องเฝ้าระวังด่วนก็คือนครศรีธรรมราชกับสุราษฎร์ธานีนะครับ สุราษฎร์ธานีนอกจากในส่วนของดอนสักแล้วก็จะมีกาญจนดิษฐ์นะครับอำเภอพุนพินอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีอำเภอบ้านนาสารอำเภอเวียงสะอำเภอพระแสง อำเภอเคียนซา อำเภอบ้านนาเดิม อำเภอ พุนพินนะครับแล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นเคียนซาแล้วก็เป็นพระแสงนะครับก็เป็นกลุ่มฝนที่ตกหนักแล้วก็มีแนวโน้มจะเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมดูทิศทางฝนตรงนี้นะครับน่าเป็นห่วงท่านผู้ชมที่อยู่โซนสุราษฎร์ธานีกับนครศรีธรรมราชนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมได้นะครับต่อเนื่องไปยังตรังและกระบี่นะครับที่เห็นลักษณะการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนชุดใหญ่นี่นะครับ ซึ่งเมื่อไปเช็คในส่วนของจังหวัดอื่นนะครับ สะเดาวสงขลานะครับมีกลุ่มฝนนะครับเช่นเดียวกับหาดใหญ่นะครับเช่นเดียวกับรัตนภูมิสงขลาอำเภอสิงหานครสงขลานะครับอำเภอเมืองสงขลาอำเภอจะนะสงขลานะครับ อำเภอมะนังสตูลนะครับอำเภอควนกาหลงสตูลอำเภอละงูสตูลนะครับอำเภอเมืองสตูลแล้วก็สะเดาวสงขลานะครับ ต่อเนื่องจากในส่วนของสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชก็คือเขาพนมกระบี่นะครับแล้วก็อำเภอลำทับกระบี่อำเภอปลายพญากระบี่รวมทั้งเนี่ยนะครับโซนกระบี่ทั้งหลายอ่าวลึกนะครับเตรียมรับฝนเมืองกระบี่เหนือคลองกระบี่แล้วก็คลองท่อมนี่เตรียมรับฝนต่อเนื่องมาจากในส่วนของสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชนะครับเช่นเดียวกับรัชดาตรังนะครับห้วยยอดตรังนายงตรังย่านตราขาวปะเหลียนตรังเนี่ยก็เตรียมรับฝนนะครับที่น่าจะต่อเนื่องมาจากในส่วนของสุราษฎร์ธานีและก็นครศรีธรรมราชนะครับ เมื่อไปดูในโซนเรดาร์ภาคใต้ตอนบนนะครับ อำเภอหลังสวนชุมพรนะครับฝนหนักนะครับอำเภอละแมชุมพรอำเภอท่าชนะสุราษฎร์ธานีชัยยาสุราษฎร์ธานีนะครับก็ชุมพรทุ่งตะโก อำเภอหลังสวนอำเภอพะโต๊ะนี่เตรียมรับฝนต่อนะครับสวีก็เตรียมรับฝนต่อเช่นเดียวกับเมืองชุมพรฝนจะต่อเนื่องไปยังกระบุรีนะครับระนองแล้วก็ละอุ่นระนองอำเภอเมืองระนองนะครับอำเภอกะเปอระนองก็เตรียมรับฝนต่อสุขสำราญนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับฝนน่าจะข้ามจากในส่วนของฝั่งอ่าวไทยมาด้านฝั่งอันดามันนะครับนี่คือในส่วนของกลุ่มฝนในโซนภาคใต้ส่วนภาคกลางกับภาคตะวันออกตอนนี้ฝนเริ่มก่อตัวขึ้นแล้วนะครับเริ่มก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับตอนนี้มีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอเมืองระยองอำเภอบ้านฉางระยองนะครับอำเภอบางระมุงอำเภอศรีราชาอำเภอเมืองชุมพรนะครับอำเภอบ้านโพฉะเชิงเทราอำเภอสัตหีบชลบุรีนะครับอำเภอเมืองสระแก้วอำเภอนาดีปราจีนบุรีประจันตคามปราจีนบุรีปากพลีนครนายกอำเภอเมืองนครนายกนะครับก็เป็นกลุ่มฝนที่น่าจะก่อตัวและก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับท่านผู้ชมด่านช้างสุพรรณบุรีเพราะฉะนั้นฝนในโซนภาคกลางเนี่ย จะค่อยๆทยอยก่อตัวขึ้นนะภาคกลางกับภาคตะวันออกในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้เตรียมรับฝนชุดใหญ่นะครับที่น่าจะมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นนะครับเช่นเดียวกับในโซนทางด้านภาคอีสานนะครับเช่นเดียวกับภาคอีสานก็น่าจะเริ่มก่อตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้อีสานมีฝนถล่มหนักอยู่ที่กาบเชิงสุรินทร์นะครับอีสานตอนใต้ อำเภอพนมดงรักสุรินทร์อำเภอปะคำบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ที่เหลือก็ประปรายแถวนาโพบุรีรัมย์น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วงบ่ายถึงค่ำนะท่านผู้ชมก็เตรียมรับมือนะครับตอนนี้วันนี้ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่น่าจะมีฝนถล่มหนักหลายพื้นที่ภาคเหนือก็เริ่มก่อตัวขึ้นแล้วนะครับ แถวอำเภอบ้านโฮ่งลำพูนอำเภอป่าซางลำพูนอำเภอลี้ลำพูนอำเภอสามเงาจังหวัดตากอำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะครับอำเภอวังชิ้นแพร่อำเภอแม่เมาะลำปางอำเภอเมืองลำปางนะครับอำเภองาวลำปางอำเภอน้ำปราดอุตรดิตถ์นะครับ อำเภอเนินมะปรางพิษณุโลกอำเภอวังทองพิษณุโลกอำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับน่าจะก่อตัวขึ้นเรื่อยๆเมืองน่าเอ่อเมืองน่านจังหวัดน่านก็เช่นเดียวกันครับ ในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้น่าจะก่อตัวขึ้นเรื่อยๆบางระจันสิงห์บุรีเริ่มมีฝนก่อตัวขึ้นนะครับนี่คือในโซนทางด้านภาคเหนือนะครับท่านผู้ชมในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้ ฝนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่นะครับภาพรวมของภาคเหนือตอนบนชัยปราการเชียงใหม่เริ่มก่อตัวขึ้นแล้วเชียงดาวเชียงใหม่นะครับอำเภอลองแพร่เริ่มมีฝนแล้วนะครับแม่เมาะลำปางเริ่มก่อตัวขึ้นเกาะคาลำปางแม่ทาลำพูนเริ่มก่อตัวขึ้นแล้วนะบ้านโฮ่งลำพูนอำเภอเมืองลำพูนอำเภอลี้ลำพูนอำเภอ สามเงาจังหวัดตากอำเภอท่าสองยางตากฝนเริ่มก่อตัวขึ้นนะครับอมก๋อยเชียงใหม่ อำเภอลองแพร่นะครับอำเภอวังชิ้นแพร่ฝนเริ่มที่จะก่อตัวขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับแล้วก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้ก็เตรียมรับมือนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของโมเดลนะท่านผู้ชมโมเดล ดูโมเดลในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับช่วงประมาณบ่ายสองนะครับจะเห็นว่านี่นะครับ มีหลายพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับตั้งแต่อุตรดิตถ์นะครับ น่านนะครับ ปัวน่านงาวลำ งาวลำปางเชียงใหม่อมก๋อยเชียงใหม่อุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับ แม่สอดอุ้มผางนะครับนครสวรรค์วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์พระนครศรีอยุธยานะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลสามโคกปากเกร็ดสมุทรปราการบางเลนกำแพงแสนนครปฐมโพธารามจอมบึงสวนผึ้งราชบุรีนะครับ แล้วก็ในส่วนของสองพี่น้องอู่ทองสุพรรณบุรีศรีประจันสุพรรณบุรีอ่างทองสระบุรีนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้ ในโซนตะวันออกก็เช่นเดียวกันนะครับแถวนี้นะครับแถวปลวกแดงชุมแสงหนองใหญ่ ระยองสัตหีบพัทยาชลบุรีนะครับพนัสนิคม จันทบุรีขลุงนะครับโป่งน้ำร้อนจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดทั้งหมดนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้เตรียมรับฝนชุดใหญ่จอถล่มนะครับ ปราณบุรีกุยบุรีนะครับทับสแก ท่าแซะชุมพรนะครับสวีท่าแซะ ชุมพรหลังสวนนะครับ ท่าชนะนะครับโซนนี้จะเห็นว่าภาคใต้นะครับฝนตกต่อเนื่องนะครับมีแนวโน้มที่จะต่อเนื่องมาจากช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเที่ยงนะครับนครศรีธรรมราชเนี่ยครับใจกลางอยู่พระแสงฉวางทุ่งสงเขาพนมนะครับอำเภอพนม แล้วก็ข้ามมายังพังงาฝั่งนี้นะครับพังงาตะกั่วป่าคุระบุรีนะครับ เตรียมรับฝนนับชุดใหญ่นะมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะท่านผู้ชม ชะอวดนะครับ กลุ่มฝนในโซนนี้นะครับแล้วก็ไปดูช่วงสี่โมงเย็นนะครับช่วงสี่โมงเย็นก็นี่นะครับแถวเขาพนมแถวพระแสงแถวพนมแถวบ้านนาสารสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็ข้ามมายังท้ายเหมืองตะกัวป่าคุระบุรีของระนองนะครับเกาะสองหลังสวนสวีชุมพรนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ทางด้านตอนบนนี้นะครับแถว มาดูโซนตอนบนก็คือ แถวนี้นะครับ แถว กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับนครปฐมโพธารามราชบุรีนะครับช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับก็มีแนวโน้มที่จะมีฝนเยอะนะครับก็เตรียมรับมือในส่วนของฝนนะครับ โพธารามราชบุรีจอมบึงสวนผึ้งกำแพงแสนบางเลนสองพี่น้องอู่ทองนะครับกาญจนบุรีสุพรรณบุรีศรีประจันด่านช้าง หันคาชัยนาทนะครับ ฉวางอุทหนองฉางอุทัยธานีลานสักนะครับ บ้านไร่อุทัยธานีนะครับคลองรานกำแพงเพชรนะครับพานกระต่าย สุโขทัยศรีสำโรงนะครับก็เตรียมรับฝนนะครับอุตรดิตถ์นะครับ ลำปาง โซนนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมในช่วงบ่ายถึงค่ำเดี๋ยวช่วงค่ำจะมาอัปเดตสถานการณ์อีกทีนะครับ แต่ถ้าดูในส่วนของภาพถ่ายดาวเทียมในช่วงเที่ยงนี้นะครับ ก็จะแสดงให้เห็นว่าหลายพื้นที่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับเริ่มก่อตัวเข้ามานี่นะครับจะเห็นนะว่าโดยเฉพาะในโซนภาคใต้นะครับจะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆฝนขนาดใหญ่นะครับที่กำลังก่อตัวอยู่ในช่วงนี้ มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็เตรียมรับมือนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ในโซนนี้ตั้งแต่ภาคใต้นะครับ ภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกภาคเหนือแล้วก็อีสานตอนล่างวันนี้ มีแนวโน้มที่ฝนจะจ่อถล่มหนักในหลายพื้นที่นะครับเตรียมรับมือด่วนนะครับ ฝนชุดใหญ่นะครับกำลังเคลื่อนตัวเข้ามา มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่ามาตามนัดนะครับในส่วนตรงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวที่ มีการเปลี่ยนแปลงมีอากาศมีความแปรปรวนสูงนะครับในส่วนของทางด้านภาคอีสานตอนบนนะครับเริ่มที่จะมีมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งนะครับเริ่มที่จะแผ่ลงมา ลงมาเรื่อยๆนะครับถ้าดูจากกลุ่มเมฆฝนนะครับจะเห็นว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะท่านผู้ชมในช่วงบ่ายถึงค่ำ ก็พื้นที่ที่กล่าวไปก็เตรียมรับมือนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงบ่ายวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ